คนดังคนไทยออกโรงปกป้องลิซ่าอย่าเล่นกับระบบชาวไทยเรานะคะ Azealia Banks ชี้กอริลลายังสงสารน้อน ซึ่งเธอคนนี้นะคะทำชาวเน็ตและสื่อทั่วโลกต่างก็เดือดกันสุดๆกันไปเลยขึ้นอีกครั้งหนึ่งเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ สงสัยว่าเธอเป็นอะไรกับบอสลิซ่าหรือเปล่าค่ะ ซึ่งเธอคนนี้เป็นคนที่ มีผิวสีปากแซบมีชื่อว่า Azealia Banks ค่ะ เธอก็เป็นนักร้องเป็นแรปเปอร์เป็นนักแต่งเพลงชาวอเมริกันก็ถือว่าอยู่ในวงการมาหลายปีนะคะแม้ว่าจะได้รับการยกย่องว่ามีความสามารถ แต่ก็ผลงานเพลงก็ไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ นอกจากข่าวดราม่าด่าคนนั้นคนนี้ไปทั่วค่ะ Azealia Banks นะคะ เธอมักจะได้รับความสนใจจากชาวเน็ตนานาประเทศนะคะ มีรถทัวร์ไปลงอยู่บ่อยครั้ง อย่างชาวเน็ตประเทศไทยของเราก็ไปจวกยำเละกันเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงมีแฟนคลับชาวโลกด้วยเช่นเดียวกันที่พารถทัวร์ไปจอดลงชำค่ะ ฉบับที่เจ็บแสบหนักมากเลย ซึ่งต้นเหตุก็มาจากครั้งแรกแล้วก็ต้องมีครั้งที่2ที่เธอนั้นขยันมาเกาะกระแสบอสลิซ่าอย่างต่อเนื่องนะคะ ครั้งก่อนก็กับที่โคเชลล่าที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนะคะ ซึ่งเธอนั้นก็ได้ทวิตข้อความบอกว่า นางนี้ใส่หัวไปนะคะ ที่บอกว่าลิซ่าไม่เหมาะกับเทศกาลดนตรีโคเชลล่าให้ไปไกลๆ รอบนี้ก็โพสต์ข้อความทวิตเตอร์ก็ประมาณว่าขอโทษนะ แต่นี่มันดูเหมือนกระเทยเลย มันมีลูกกระเดือกก็เหมือนแอบไว้แต่ไม่ค่อยเนียนลิซ่าเป็นผู้ชายฉันจะไม่ถอนคำพูดนี้ มีโพสต์หนึ่งก็ต้องมีโพสต์สองนะคะ ต่อมาก็บอกว่าขอโทษนะ แต่หูก็เหมือนผู้ชายสุดๆ ความจริงโป๊แตกไปแล้ว แล้วนางมาจากประเทศไทยหรอไม่ไหวมันให้ความรู้สึกเหมือนกระเทยสุดๆ หลุดโลกไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งหลังจากที่เธอโพสต์แบบนี้ชาวเน็ตประเทศไทยรวมถึงคนดังนี้ ต่างก็ออกมาปกป้องลิซ่านะคะ กับคำพูดนี้แสบสุดพริกร้อยเม็ดกันเลยทีเดียวนะคะ อย่างพี่คนดังอย่างพี่แพรรี่นะคะ ก็ได้โพสต์ข้อความบน Facebook บอกว่า ลิงบานูนเพศตัวเมียตัวนั้นนางมีความสวยอะไรถึงกล้ามาเหยียดลิซ่าคะ พร้อมกับเป็นอิโมจิมองบนค่ะ รวมถึงพี่แท็กพระรันยูได้โพสต์ Facebook ยาวเหยียดเช่นเดียวกันนะคะ บอกว่า มีคนตามเท่ากูก่อนเนาะ เป็นผู้หญิงที่อยากจะด่ามากขอโทษนี่ทำเกินไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีหลายโพสต์รวมถึงแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็พี่ดังพันกรนะคะ ก็ได้โพสต์ยาวเหยียดหลายโพสต์เช่นเดียวกัน ก็บอกว่าสิ่งมหัศจรรย์ในโลกมีอยู่มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือคุณคนซ้ายเหยียดน้องทางขวาว่าเหมือนกระเทย แล้วก็อีกโพสต์ก็บอกว่า เห็นข่าวเหยียดลิซ่าเหมือนกระเทย แม่สงสัยว่ากอริลลาเหยียดมนุษย์ได้ด้วยหรอ ชาวเน็ตประเทศไทยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าเม้นสนั่นนะคะ เจอรถทัวร์ยำไทยเข้าไปเป็นยังไงกันบ้าง